สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้า วันนี้ป้าอยู่สิมาอัปเดตสวนผักให้ชมแล้วก็ สิมาตัดสะระแหน่เนาะจ้า ไปเฮ็ดชาจ้า กำลังขัด <laughs> นี่จ้า
มื้อนี้ลงสวนผักแต่เช้าจ้าพี่น้องบ้านป้ายุฝนตก เอ่อ สองมื้อเรียงเรียงกันเนาะจ้าแล้วทีนี้ก้อนอิฐนี่ อั่น สกปรกนะจ้าตะ เอ่อ คราบตะไคร่น้ำนะจ้าพี่น้องจากน้ำฝนจากหิมะนั่นล่ะจ้า ป้ายุก็จะขัดทุกปีทุกปีเนาะจ้าแต่ว่า เอ่อ คือว่าล่ะเนาะจ้าเพราะว่าก้อนอิฐนี่เขาก็ หลายสิบปีแล้วจ้า อืม ไอ้ป้ายุก็ใช้น้ำยาไอ้ขัดห้องน้ำนะจ้ะ เอ่อ ทำความสะอาดกระเบื้องแหมจ้าพี่น้องเอามาทดลองเนาะจ้าแต่ว่าถ้า เอฟ ซี มี เอ่อ เคล็ดลับดีๆก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าเด้อว่า ใช้อิหยังทำความสะอาดตะ เอ่อ คราบตะไคร่น้ำนะจ้า นี่ค่ะก็ เพราะว่าก้อนอิฐนี่เขาโดนน้ำฝนเปียกเนาะจ้าป้ายุก็เลย อั่น ลงมาขัดแต่เช้าเพราะว่าป้ายุคิดว่า ถ้าเขาเปียกน้ำจั่งซี้เนาะจ้าเราก็สิขัดง่ายนะจ้าป้ายุขัด แล้วก็สิเอา เอ่อ น้ำสะอาดนะจ้ามาราดทำความสะอาดเนาะจ้า อืม นี่ โอ้ก็ ไคกว่าก็แต่ก่อนจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> จ้า บัดนี้สิมาตัด เอ่อ สะระแหน่ไปทำชาดื่มแล้วก็สิไปนั่งเม้ามอยสิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์ เอ่อ ดราม่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเข้ามาเนาะจ้าว่าแค่ไปเก็บหมากใบเบอร์รี่ข้างทาง เอ่อ ซื่อๆก็เอามาลง ยูทูบ ให้คนชม เอ่อ หมากแบล็คเบอร์รี่มีถมถืดมีเยอะแยะว่าซั้นว่า จ้า แล้วก็สินี่ตัดแต่งกิ่งสาว เอ่อ สะระแหน่จ้าพี่น้องให้เขาแตกมาใหม่เนาะจ้านี่ ป้ายุก็เอานี่จะตัดเอายอดเนาะจ้าไปต้มทำชาดื่ม เอ่อ อันที่เขาออกดอกป้ายุก็สิตัดออกเนาะจ้า ตัดออกแล้วเอาอันกิ่งนี่ไปเพาะชำจ้าพี่น้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเนาะจ้า ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อที่เขามาให้กำลังใจเขามารับชมนี่จ้า เนี่ยกิ่งใดอันที่มันงามๆเนาะจ้าป้ายุก็สิตัด เอาไปแช่น้ำก่อน ให้เขาออกรากนะจ้าจั่งค่อยสิเอาไป อ่า เพาะชำเนาะจ้า เอ่อสะระแหน่นี่อันได้กินแล้วโอ้ยคิดฮอดขนมเส้นคิดฮอดลาบจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะสะระปลูกสะระแหน่อยู่เมืองนอกนี่บ่ตายเด้จ้ะเขาทนหนาวเนาะจ้ะเออพออันถึงฤดูร้อนปีหน้าเขาก็ขึ้นมาใหม่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นถังอันสำหรับทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้จ้ะสะระแหน่นี่ป้ายุก็สิเด็ดเอาแต่ใบเนาะจ้ะแล้วก็สิล้างน้ำจักสองสามน้ำพู้นล่ะจ้ะทำความสะอาดดีๆก่อนสิเอาไปต้มนะคะบัดนี้ก็สิมาอ่าต้มละจ้ะพี่น้อง เครื่องต้มน้ำชาอัตโนมัติจ้ะป้ายุก็สิเอ่อใส่น้ำประมาณหกร้อยมิลลิลิตรนะจ้ะแล้วก็สิต้มสักแปดนาทีจ้ะต้มสักแปดนาทีเนาะค่ะช่วงรอน้ำชาเดี๋ยวไปชมเอ่อต้นมะละกอจ้ะ
มี เอฟ ซี เพิ่นว่าอันรีวิวอันต้นมะละกอให้ชมแหน่เพิ่นอยากเห็นนะ <laughs> จ้ะมื้อนี้สิมารีวิวอัปเดตสวนผักนะจ้ะฝนตกบ่ได้ไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะก็เลยมาอัปเดตสวนผักให้ชมเนาะจ้ะแล้วก็ต้นเอ่อต้นใหญ่ๆนี่เนาะจ้ะนี่สองต้นนี่นะจ้ะก็ได้อายุหกปีแล้วจ้ะนี่มี เอฟ ซี เป็นขอมามื้อนี้ป้ายุก็เลยจัดให้นะจ้ะว่ามะละกอนี่ออกลูกดกไปขนาดใดแล้ว <laughs> ดูกับพี่น้องน่าภูมิใจอีหลีเด้จ้ะพี่น้องปลูกมะละกออยู่เมืองนอกกันได้กินนะจ้ะอ่อนซ้อนเนาะจ้ะเนาะนี่ตอนนี้นะมะละกอกิ่งนี่ป้าอยู่อยากตัดลงอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเสียดายลูกเล็กๆเขานี่จ้ะจ้ะเดี๋ยวให้เขาโตพอต่ำกันเดี๋ยวก็สิตัดลงแล้วจ้ะเพราะว่าเขาดันนี่กิ่งนี่ดันหลังคาแล้วจ้ะพี่น้องนี่แตกกิ่งมาแต่พึดแต่พื้อเบิ่งออกดอกป้าอยู่สิตัดทิ้งก็เสียดายนะจ๊ะพี่น้องลองเลี้ยงลองดูนะจ๊ะเพื่อนี่เพื่อเขาจับลูกนะมะละกอเขาตัดต้นนี่เขาบ่ตายเด้อจ้ะเด้อเขาแตกกิ่งออกมาใหม่เห็นไหมจ๊ะพุ่นนี่ถ้าเขาสูงขึ้นอีกป้ายุก็คงสิได้ตัดลำต้นอีกเนาะจ้ะตัดลำต้นก็สิตัดลงต่ำอีกจ้ะพี่น้องรู้แล้วว่าเขาบ่ตายตอนตัดครั้งแรกนี่นึกว่าเขาสิตายเนาะจ้ะทดลองแล้วบ่ตาย <laughs> ถ้าเขาสูงอีกก็ต้องตัดลงพี่ละค่ะพี่น้องตัดลงต่ำๆเลยจ้ะนี่ ดีใจปลูกมะละกอเมืองนอกได้กินนะจ๊ะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ต่างแดนทดลองปลูกลองดูเด้อจ้ะ เพื่อได้กินนะจ๊ะเพราะว่าเฮาซื้อมันก็แพงแพงเนาะจ้ะกิโลหนึ่งก็สิบกว่ายูโรเด้อยู่เมืองนอกนะจ๊ะ ต้นมะละกอต้นนี้นี่ได้ หนึ่งปีจ้ะพี่น้องปีหนึ่งกับสองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละจ้ะนี่ แต่ว่ามะละกอต้นนี้ปลูกได้แปดเดือนเขาออกลูกจ้ะนี่ นี่มะละกอต้นนี้ก็นี่ ปีกว่าคือกันจ้ะนี่แปดเดือนออกลูกนะจ้ะนี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะลูกเล็กๆออกมาเยอะเลยจ้ะ โอ้ยแตกยอดงามงามพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาดื่มชาสะระแหน่นำป้ายุจ้า มื้อนี้ลงสวนจ้าอัปเดตสวน ผักไทยในต่างแดนให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมนะจ้า หอมหอมจ้าพี่น้อง ชาสะระแหน่จ้า หอมจ้า สะระแหน่ตัดกิ่งมาป้ายุสิเอามาเพาะชำใส่กระถางนะจ้า ปลูกในกระถางไว้กินหน้าหนาวนะจ้าแต่ว่าเอาแช่น้ำไว้ก่อนให้เขาออกรากแล้วจั่งค่อยสิเอาลงปลูกในกระถางค่ะ เดี๋ยวตั้งไว้ฝั่งนี้เนาะจ้าจ้าพี่น้อง โอ้ยหอม หอมหอมจ้า ชาสะระแหน่ดื่มแล้วเฮ็ดให้เอ่อผ่อนคลายดีแล้วก็สดชื่นจ้ามีสรรพคุณมากมายจ้ะ หอมอร่อยจ้าชาสะระแหน่อันนี้ก็เป็นเอ่อข้าวโอ๊ตเชคจ้ะ ขนมกินเล่นจ้าได้จิบชาจิบกาแฟนะจ้า ถ้าเราชอบใส่น้ำผึ้งมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์ดราม่าจ้าพี่น้องป้าอยู่เจอจนได้คอมเมนต์ดราม่าเนาะจ้าก็คือเอ่อคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาในคลิปป้าอยู่กับลุงจอดไปเก็บหมากแบล็คเบอร์รี่ข้างทางนะคะ เอ่อคอมเมนต์มาว่า แค่เก็บหมากแบล็คเบอร์รี่ข้างทางก็เอามาลง ยูทูบ ให้คนชมนะจ้ะ ก็คือคนที่คอมเมนต์นี่คือสิคิดแคบๆเนาะจ้ะเนาะอย่าคิดแคบๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่าการที่อ่าป้ายุมาทำ YouTube นี่ก็คือทำ YouTube แบบบ้านๆเนาะค่ะการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนอยู่ต่างประเทศให้ เอฟ ซี ได้ชมเนาะจ้ะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันเราไปเฮ็ดหยังทำอิหยังเนาะค่ะแล้วก็เป็นคลิปที่ว่าเก็บผักป่าตามฤดูหรือเก็บเห็ดกินตามฤดูแล้วก็เก็บผลไม้ป่าตามฤดูเนาะจ้ะแล้วป้ายุก็มี เอฟ ซี หลายหลายเนาะจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากชมว่าแต่ละมื้อแต่ละวันป้ายุไปเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ เอฟ ซี ที่เพิ่นชื่นชอบเฮานะคะแล้วก็การเก็บผลไม้อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะเนาะผลไม้อันนี้มันก็บ่แม่นมีทุกประเทศเดะจ้ะแล้วคลิป YouTube นี่เฮาก็ถ่ายทอดทั่วโลกเนาะค่ะเนาะอย่างเช่นอ่าป้ายุมี เอฟ ซี หลายทางอ่าทางเมืองไทยทางประเทศลาวเขมรหลายๆทั่วโลกนั่นล่ะจ้ะช่องของป้ายุก็เป็นช่องบ้านๆช่องอ่าการใช้ชีวิตแม่บ้านอยู่ต่างแดนเด้อจ้ะเด้อก็บ่แม่นช่องว่ามาให้ความรู้อิหยังดอกจ้ะแบบใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็หาเก็บผักป่าเก็บเห็ดเก็บผลไม้ป่าเด้อจ้ะเฮาเก็บผักป่าผลไม้ป่าจั่งซี้นะจ้ะถ้าเก็บมาหลายๆเราก็สามารถแช่เข้าช่องฟรีซได้แล้วก็สามารถมีกินช่วงหน้าหนาวนะจ้ะเพราะว่าผลไม้ป่าเขาก็มีให้เรากินแค่ครั้งเดียวนะจ้ะคอมเมนต์ที่เอ่อเพิ่นคอมเมนต์มาน่ะเพิ่นก็คิดแคบๆเนาะจ้ะเนาะเออให้คิดกว้างๆเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าจั่งใดล่ะบางบางท่านเพิ่นก็สิบ่รู้เดะจ้ะว่าผลไม้ชนิดนี้กินได้เนาะจ้ะเนาะแต่ป้ายุก็ดีใจที่ได้มาทำ YouTube แล้วก็ได้ถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ชมเนาะจ้ะมาดื่มชานำกันจ้าพี่น้องอืมชาสะระแหน่จ้ะสะระแหน่งามงามเดี๋ยวป้ายุสิอั่นตัดแล้วเอาใบเขามาตากแห้งดอกเอามาต้มชาดื่มช่วงหน้าหนาวจ้ะพี่น้องเพราะว่าป้ายุชอบดื่มชาหน้าหนาวจ้ะอื้อหือหอมจ้ะแล้วก็มาเว้าเรื่องคอมเมนต์ดราม่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะจ้ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย